ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาต่อกันอีกคลิปนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงเรื่องเอ่อ การฝึก เริ่มต้นนะครับของของ เอ่อ แผนการเล่นสไตล์แบบ Gegenpress นะครับ ก็ จริงๆเนี่ยถ้าโค้ชแต่ละท่านนะครับ หาความชอบของตัวเอง ซึ่งซึ่งหลายๆท่านคงจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองชอบสไตล์ไหนแบบไหน นะครับ แค่พยายามหา หลัก ของแผนตัวนั้นนะให้เจอว่าว่า สไตล์ที่ท่านชอบอ่ะ มันใช้หลักอะไรนะครับ แล้วทีนี้มันจะตามมาด้วยแบบฝึก นะครับ ทีเนี้ยมาถึง รายละเอียด detail ของตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ย เมื่อก่อนเราจะเรียกแค่ว่าผู้รักษาประตูนะครับ เซนเตอร์ แบ็ก กองกลาง ปีก หน้าต่ำ กองหน้า อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ อันนั้นมันหยาบเกินไปนะครับ อันนั้นมันหยาบเกินไป เดี๋ยวนี้ฟุตบอลน่ะรายละเอียดมันเยอะ เพราะว่า ความสามารถของนักเตะมีหลากหลายขึ้น การใช้งานนักเตะแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฟุตบอลมันมัน มันมีศาสตร์มันมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ฉะนั้นการคิดค้นนวัตกรรมนะครับ ของแผนการเล่นมันก็มี มากมายนะครับ หลายรูปแบบ ทีนี้นักเตะก็เหมือนกัน โค้ชต้องมองให้ออกว่านักเตะแต่ละคน มีความสามารถ เหมาะสมที่จะดึงความสามารถของแต่ละคนออกมาใช้ได้มากที่สุดเนี่ย ในการเล่นแบบไหน ตำแหน่งอะไร นะครับ อา อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆครับ คนที่มีความสามารถในการคอสบอลเปิดบอลจากด้านข้างได้แม่นๆ แล้วมีความเร็ว นะครับ พาบอลไปกับตัวได้พอสมควร ในสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ คนที่มีความสามารถแบบนี้ก็คงจะ เล่นในตำแหน่งปีก นะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบ เราเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าผู้เล่นแบบนี้ก็คืออย่างอเล็กซานเดอร์ อาร์โน มาเล่นแบ็ค นะครับ เล่นเป็นวิงแบ็ค ฉะนั้นฟุตบอลมันมันพัฒนาตลอดเวลาครับ เราเป็นโค้ชนะครับ เราจะเอาความรู้เมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้ว สิบห้า ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว มาสอนเด็กในรูปแบบเดิมๆในมุมมองผมนะ ผมว่ามันมันมันไม่ตอบโจทย์นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะไป พัฒนาเด็กพวกนี้เพื่อไปสู้กับนักเตะ ระดับ โลก นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเด็กไทยเราไปสู้กับเมสซี่ตอนนี้นะครับ ต้องคิดว่าเอาเด็กไทยอายุสมผมทำอายุสิบสาม ผมต้องสอนเด็กให้ให้ให้เด็กได้ความรู้ของเด็กระดับอายุ สิบสาม สิบสี่ เหมือนกับที่ยุโรปเขาสอน เหมือนอย่างที่อเมริกาใต้เขาสอน หรือใกล้เคียงนะครับ ฉะนั้น คนเป็นโค้ชต้องพยายามหาความรู้เหล่านี้นะครับมาให้มาให้กับ เด็กที่เราสอนให้ได้ ถ้าเราอยากไปฟุตบอลโลกนะครับ อันนี้คือโจทย์ที่ตั้งไว้ของแต่ละโค้ชแต่ละท่านมันจะไม่เหมือนกัน ดังนั้น นะครับ วันนี้มาพูดถึงตำแหน่งจำเพาะ นะครับตำแหน่งจำเพาะ ผมจะไม่ใส่รายละเอียดมาก แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมี คร่าวๆแล้วกันนะครับ พยายามจะบอกให้หมดนั่นแหละในคลิปนี้นะครับ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ผู้รักษาประตูจะมี sweeper goalkeeper กับ goalkeeper ธรรมดา ฟุตบอลสมัยใหม่นะครับ หลายๆทีมใช้ sweeper goalkeeper อย่างเช่นแมนซิตี้นะครับ หรือลิเวอร์พูล หรืออย่างบาเยิร์นมิวนิก นะครับ พวกนี้จะใช้ sweeper goalkeeper ข้อดีของ sweeper goalkeeper นะครับ เราจะมีเหมือนกับผู้เล่นเพิ่มมาอีกคนหนึ่งในในใน ในการเล่น ในแผงหลังในโซน โซนแดนหลังของเรานะครับ ผมพูดศัพท์ง่ายๆเนาะจะได้เข้าใจเพราะว่า เน้นคนที่ทำโค้ช เด็กในท้องถิ่นในในต่างจังหวัดมากกว่า sweeper goalkeeper ความสามารถของเขานะครับ ก็ จะต้องยังไง ต้องอ่านเกมได้ด้วยนะครับ ต้องอ่านเกมได้ด้วย แล้วก็ เล่นลูกเท้าเนี่ยได้เป็นอย่างดี นะครับ เล่นลูกเท้าได้เป็นอย่างดี sweeper goalkeeper นะครับ ต้อง มีความสามารถ เรื่อง การจ่ายบอลการส่งบอลเนี่ย ดีมาก นะครับ หรือการใช้มือในการขว้างบอลสั้น การอ่านเกมนะครับ เนี่ยวิสัยทัศน์ในการออกบอลเนี่ย ต้องมีเยอะกว่าโกธรรมดานะครับ เพราะว่าต้องต้องออกมาตัด บอลด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราจะฝึกเด็กที่เป็นผู้รักษาประตูในยุคนี้นะครับ เรายังฝึกเขาแค่เป็น goalkeeper ธรรมดา ก็อันนี้แล้วแต่มุมมองของโค้ชแต่ละท่านนะครับ แต่มุมมองผมอะ เราต้องต้องทัน ไปให้ทันนะครับ กับโลกโลกสมัยใหม่ กับฟุตบอลสมัยใหม่ต้องก้าวให้ทัน นะครับ อย่าง อ่ะ ตำแหน่งผู้รักษาประตูมันจะมี sweeper goalkeeper กับ goalkeeper ธรรมดา เรามาดูตำแหน่งแบ็คครับ มันก็จะมี full back wing back no nonsense full back complete wing back invert wing back นะครับ อันนี้เฉพาะแบ็คธรรมดานะ ตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ มันจะมี center defender ball playing defender non no nonsense center back นะครับ no nonsense center back อันนี้เพิ่มมาใหม่ อย่างกองกลางตัวรับนะครับ หลังหลัง ออยู่หน้าแผงหลัง ก็จะมีนะครับ defensive midfielder deep lying playmaker ball winning midfielder anchor man uh, half back regista roaming playmaker แล้วก็ที่มาใหม่ Segundo Volante นะครับ คือหลาย ๆ ตำแหน่งที่มีชื่อจำเพาะมันก็จะแล้วแต่ แล้วแต่ประเทศ อย่าง regista เนี่ยมันก็มาจากอิตาลีนะครับ ก็คือตำแหน่งจำเพาะของอคนที่มีทักษะการเล่นสไตล์แบบอันเดรีย ปิโลนะครับ อย่างกองกลางตัวกลางเลยนะครับ มันก็จะมี center midfield นะครับ deep lying playmaker มี box to box มี advanced playmaker มี ball winning midfielder roaming playmaker นะครับ mezzala นะครับ คา คาริเลโลนะครับ อย่าง mezzala นี่ที่มาใหม่เลยก็คือ อย่างง่ายๆ สไตล์ที่บรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับ ที่มาเล่นให้กับแมนยู อย่างคาริเลโลก็สไตล์ของกองกองกลางนะครับ ที่เล่นกลาง สาม คน ก็ดูแลพื้นที่ตรงกลางด้วย แล้วก็ไปช่วยตัดเกมบริเวณริมเส้นด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนริมเส้น ตัวรุกริมเส้น มันก็จะมี winger ก็คือปีกนะครับ Advanced Playmaker Inside Forward มี Trequartista นะครับ Wide Target Man Room Raumdeuter อันนี้คือเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ตำแหน่งจำเพาะของแอนเดรสมูเลอร์ เอ้ยของโทมัสมูเลอร์นะครับ อ่าแล้วก็ In Invert Wing Back นะครับ มาตัวหน้าตามตัวตำแหน่งเบอร์ สิบ นะครับ มันก็จะมี attacking midfielder advanced playmaker อ่า trequartista นะครับ and ผมจะอาจจะออก เสียงไม่ถูกนะครับ อะไรเนี่ยแองแองแองเจตแอง อะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ shadow striker นะครับ คือตำแหน่งพวกนี้มันจะมีความสามารถจำเพาะ มีคำสั่งจากโค้ชที่มอบหมายให้กับนักเตะในแต่ละตำแหน่งชัดเจนนะครับ ตำแหน่งกองหน้านะครับ มี deep lying forward advanced forward target man poacher complete forward pressing forward ตัว trequartista แล้วก็ false nine นะครับ เมื่อก่อนมันอาจจะมีคำเรียกก็คือ defense defensive forward เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น pressing forward นะครับ คือตำแหน่งพวกนี้สำคัญยังไง ในสนามอะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆซีดานตอนที่เข้ามาทำเรอัลมาดริด สิ่งที่ซีดานบอกเลยว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเขาสร้างสมดุล เขาสร้างสมดุล กลางสามคนของเรอัลมาดริดเนี่ย จะประกอบด้วยโทนี่โครส ลูก้าโมดริช แล้วก็คาเซมิโร่ ฉะนั้นโทนี่โครส เล่นในตำแหน่งไหน นะครับโทนี่โครสอยู่เรอัลมาดริดจะเล่นในตำแหน่ง Deep Lying Playmaker โมดริชเล่น Advanced Playmaker ทั้งสองคนเป็น Playmaker ฉะนั้น คาเซมิโร่เล่นเกมรับ แต่ไม่ใช่ Box to Box นะครับ คาเซมิโร่เล่น ball winning midfielder ก็คือไล่ตัดเกมไล่กวด แต่ก็ยังเป็นเป็นเขาเรียกอะไรโซน ที่เขาดูแลอยู่ นะครับ เข้าปะทะหนัก นะครับ บอลสไตล์ winning อ่า ball winning midfielder เนี่ยกองกลางตัวตัดเกมนะครับ มีหน้าที่หลักคือทำลายการครอบครองบอลของคู่ต่อสู้ ไล่บดอัดแย่งชิงจากคู่ต่อสู้ นอกเหนือจากการเล่นในเกมรับเขาจำเป็นต้องมีเทคนิคสูงเพื่อช่วยครอบครองบอลให้กับทีมเพื่อสร้างโอกาสในการเปิดเกมรุกได้อย่างต่อเนื่องเฉียบพลัน ด้วยหน้าที่สนับสนุนกองกลางตัวตัดเกมจะพยายามตัดบอลและคืนกลับสู่แนวรุก และเติมขึ้นสูงเพื่อทำเกมอย่างเฉียบพลัน นะครับ ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่นะครับ อย่างที่ผมบอก ซีดานได้เลือกความสมดุล ให้กับทีมเรอัลมาดริดจนประสบความสำเร็จ ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสามสมัยซ้อนนะครับ ฉะนั้น สมดุลมันสมดุลยังไง สมดุลทั้งรับและรุก สมดุลทั้งการวิ่ง ลองเปรียบเทียบ เรอัลมาดริดชุดนั้นนะ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายอ่ะหนัก เพราะอะไรฮะ เพราะ ผู้เล่นที่สามารถพาบอลไปกับตัวได้ นะครับ ก็จะเป็นมาเซียล นะครับ แล้วก็ แรชฟอร์ด ซึ่งผู้เล่นเหล่านี้ ถนัดเล่นฝั่งซ้าย ป็อกบา นะครับ เป็น playmaker แต่ป็อกบาก็ชอบมายืนทางฝั่งซ้าย มีสายไปโน่นไปนี่บ้าง แต่การยืนก็ยืนทางฝั่งซ้าย สังเกตง่ายๆ อย่าง มาติด ก็ชอบมาตัดเกมฝั่งซ้ายซะเยอะ ชอบมายืนฝั่งซ้ายซะเยอะ ฉะนั้นความ balance ทั้งการวิ่งและตำแหน่งมันไม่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 ได้อะแมนยูก็เลย ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออยู่ การขึ้นเกมรุกก็ขึ้น เน้นเฉพาะฝั่งซ้าย ปัญหาแมนยูก็คือฝั่งขวา ฉะนั้นโอกาสที่แมนยูจะไปซื้อ ซานโชมาจากดอร์ทมุนด์นี่ก็มีมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เพราะว่าจะมาแก้ปัญหาให้กับแมนยูในด้านฝั่งขวา เพราะ ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับ มันต้องสร้างความสมดุล นะครับ สร้างความสมดุล ฉะนั้น คนที่เป็นโค้ชทำทีม ต้องมีความเข้าใจในตำแหน่งพวกนี้ครับ นอกจากนี้ครับ ตำแหน่งพวกนี้จะ สามารถบอกได้ว่า เด็กคนนี้สมมติว่ามีความสามารถเรื่องเรื่องการเลี้ยงบอลที่ดี แต่มีความแข็งแกร่ง ไล่บอลดีนะครับ แย่งบอลเก่ง มีความเร็ว นะครับ แต่ครอสบอลไม่แม่น ยิงไม่แม่น เขาเล่นตำแหน่งอะไรได้ พอนึกภาพออกไหมครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้หรือสังเกตหรือวิเคราะห์ได้ว่าเด็กที่เรามีเนี่ย มีความสามารถเด่นด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะ แล้วถ้าเราเสริมด้านนี้เข้าไปเขาจะเล่นตำแหน่งนี้ได้ ฉะนั้นอยู่ที่โค้ช นะครับ จริงๆใน Facebook มันจะมีเพจของของของ คนที่ทำเพจวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยเขาได้ได้ทำถึงขนาดแบบฝึกจำเพาะของแต่ละตำแหน่งด้วยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ในในใต้ใต้คลิปผมแล้วกันนะครับในใน Facebook เนาะ ก็คือ เขาจะมีเลย ฉะนั้นผมอยากให้โค้ชนะครับ เอาเอาความรู้ใหม่ๆครับวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย ไปใช้นะครับก็คือ เด็กคนนึงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นตำแหน่งเดียวครับ ก็คืออย่างน้อยต้องเป็นสองตำแหน่งสามตำแหน่งฉะนั้นการฝึกมัดกล้ามเนื้อท่าวิ่ง นะครับที่เหมาะสมกับแต่ละตำแหน่งอ่ะให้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 เด็กฝึก อันนี้เอาไปใช้ได้เลยครับเพราะมันมันมันเป็นของฟุตบอล นะครับมันจะ ไม่ไม่ไม่ได้ คือมันต้องแยกอะครับว่าแบบฝึกแบบไหนมันเหมาะสำหรับฟุตบอลแบบเนี้ยแบบไหนฝึกเหมาะกับนักวิ่งประเภทลู่ประเภทลานอะไรเงี้ยครับ ก็อยู่ที่โค้ชจะต้องเป็นคนวิเคราะห์แล้วเลือก นะครับ คือจริงๆ detail รายละเอียดมันมีมากกว่านี้เพราะว่า ฟุตบอลเนี่ยถ้าจากข้อมูลที่ที่ ในเกม เอฟ เอ็ม สองพันยี่สิบ เขาทำมาไว้ดีมากเนี่ยมันจะมีเรื่องสมรรถภาพทางกายนะครับด้านสติปัญญาด้านเทคนิค บ้านเรา มีคนไทยนะครับทำวิเคราะห์นี้ เรื่องนี้เรื่องแบบนี้อยู่แล้วแล้วทำวิเคราะห์ลีกไทยแล้วส่งไปให้ทางทางทาง เอฟ เอ็ม ซึ่ง ผมมองว่า เด็กเราเนี่ย เราอาจจะไม่รู้ข้อมูลเป็นตัวเลขขนาดนี้แต่ผมว่าโค้ชทุกคน มีความสามารถที่จะประเมินลูกศิษย์ตัวเอง นะครับว่าเด็กคนนี้ ความเร็วแค่ไหนความแข็งแกร่งแค่ไหนไปกับบอลได้ดีแค่ไหน ไปกับบอลด้วยความเร็วขนาดนี้ไปวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่มีบอลด้วยความเร็วขนาดนี้ นะครับสไตล์การเล่นเด็กคนนี้ชอบยืนริมเส้นไหม นะครับนิสัยการเล่นเขาเป็นยังไงนิสัยการเล่นก็มีแบบฝึกนะครับ นิสัยการเล่นก็มีแบบฝึกเช่น เด็กคนนี้ชอบ อ่า ขึ้นเติมเกมรุก เด็กคนนี้ชอบเลี้ยงบอลจากตรงกลางออกไปด้านข้างเด็กคนนี้ชอบ เลี้ยงจากริมเส้นฝั่งซ้ายเข้ามาตรงกลางเด็กคนนี้ชอบ เลี้ยงขึ้นไปเลาะริมเส้น จน สุดแดนเด็กคนนี้ ชอบยิงด้วยหลังเท้ายิงด้วยความแรงเด็กคนนี้ชอบยิงด้วยทิศทาง ฉะนั้นนิสัยการเล่นต่างๆนานาพวกนี้ เป็นแบบฝึกได้หมดเลย แต่มันต้องเป็น step step ไปว่าเด็กคนนี้เล่นตำแหน่งอะไร ดังนั้นความสามารถจำเพาะเนี่ยแหละสามารถทำให้เราพัฒนาเด็กขึ้นมาได้โดยไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ฝึกเผื่อ นะครับการศึกษาบ้านเราที่มีปัญหาก็คือเรียนรู้เผื่อ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้โค้ชแต่ละคนนะครับในบ้านเราคือโฟกัสถึงเรื่องเรื่อง ตำแหน่งแบบนี้ควรจะฝึกแบบนี้ ไม่ใช่ว่าทั้ง ยี่สิบกว่าคนฝึกเหมือนกันหมดเลย นะครับมันมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือน ก็วันนี้ก็ ยาวเกินไปละ สิบแปด นาที เอ่อ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรนะครับ ก็ ก็ ไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ